บอกเลยนะว่าวินาทีนี้นะ ความทุกข์ของเราหลายๆคนนะคะ มันเหมือนไวรัสเลย ที่ถ้าหากว่าเราไม่รู้วิธีการตัด ไม่รู้ว่าเราจะตัดความทุกข์นั้นยังไง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันก็จะลุกลาม แล้วก็กัดกินความสุขของเราไปเรื่อยๆ ซึ่งโค้ชไม่อยากให้มันเกิดแบบนั้น เราต้องเอาชนะความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้เจอกันในทุกวันนี้ สิ่งแรกก็คือแต่ละคนเนี่ยเจอปัญหาอะไรกันอยู่ เรามีปัญหาอะไรกันอยู่ เรารู้สึกว่าฉันออกจากปัญหานั้นไม่ได้ หรือเราคิดไปเองว่าฉันกำลังมีปัญหา พอสายตาเราอะมองเห็นปัญหาในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันกลับกลายเป็นเหมือนเราใส่แว่นอันหนึ่งอะซึ่งแว่นอันนั้นอะเรียกว่าแว่นปัญหา นอกจากเราจะใส่แว่นนี้แว่นแห่งปัญหาตลอดเวลา เห็นปัญหาแม้กระทั่งตัวเราเอง เพราะเราก็ยังใส่แว่นนั้น มองในกระจก เห็นตัวเองว่าทำไมฉันยังไม่เก่ง เมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่คุณเลือกที่จะหยิบแว่นแห่งปัญหาอันนั้นน่ะ ขึ้นมาสวมใส่ สิ่งแรกที่คุณมองเห็น มันจะเป็นปัญหาเริ่มต้นหนึ่งอย่างค่ะ แต่ถ้าคุณยังไม่รู้ตัวแล้วยังใส่แว่นนั้นน่ะไปเรื่อยๆอ่ะ คุณจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้อ่ะ เป็นปัญหาไปทุกอย่าง โค้ชถึงบอกว่าสิ่งที่เลวร้ายกว่าไวรัสโควิด ก็คือไวรัสแห่งความคิดลบของคุณเอง ถ้าวันนี้ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมวันนี้ฉัน อ่า คิ้วเริ่มขมวดแล้ว แล้วก็แบบให้เป็นสัญญาณเตือนภัยไว้เลยนะว่าคุณกำลังใส่แว่นแห่งปัญหาอยู่ สิ่งที่โค้ชอยากจะบอกคุณก็คือ ถ้าวันนี้คุณใส่แว่นแห่งปัญหาอยู่ ผลข้างเคียงของมันคือ เมื่อคุณอยู่ในห้วงอารมณ์ ห้วงความคิดของปัญหา คุณจะไม่สามารถมีไอเดียเจ๋งๆ มาสร้างชีวิตสร้างสวรรค์บนดินของคุณได้เลยค่ะ ข้อสองค่ะ ปรับอารมณ์ซะ ถ้าหากว่าคุณไม่ปรับอารมณ์ ไม่รู้ตัวมีสติหรือรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันกำลังใส่แว่นแห่งปัญหาอยู่หรอ วันนี้คนที่ใส่แว่นแห่งปัญหาเนี่ย เหมือนอยู่คลื่น เอฟ เอ็ม แปดสิบ แต่พลังงานดีๆ คนดีๆ สังคมดีๆ มันอยู่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ มันก็เลยไม่เจอกันไง เพราะเราอ่ะยังไม่จูนอารมณ์ตัวเองอ่ะ จากตรงเนี้ยให้ขึ้นมาได้เลย และคนที่เขาแบบพร้อมจะสนับสนุนคุณน่ะ เขาอยู่ตรงเนี้ยเขามีความสุขอยู่แล้วไง และเขาใส่แว่นแห่งความสุข เขาก็เลยมองเห็นนะทุกคน โอ้โห มีความสุข แล้วก็คอยสนับสนุนกัน นั่นคือสิ่งที่โค้ชตั้งใจสร้างขึ้นมาคือสังคมของลมใต้ปีก ที่โค้ชสร้างกลุ่มไลน์ สูตรลับ สิบสาม วิชาเอาชนะโลกออนไลน์ คนเกือบ สามร้อย คนที่อยู่ใน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อะแล้วเขาสนับสนุนกัน เขาช่วยเหลือกัน เขาคอยไปให้กำลังใจกัน เขาคอมเมนต์ซึ่งกันและกัน เมื่อคนกลุ่มนี้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีคนนึงเป็นหลุมลงมานะ ควรจะต้องจูนตัวเองขึ้นมา เพราะฉะนั้นจงปรับอารมณ์ของตัวเองให้ขึ้นขึ้นขึ้นสูงขึ้นไป อย่าปล่อยให้อารมณ์ตัวเองไหลไปตามกระแสที่ตัวคุณเองก็ไม่ได้ต้องการ เมื่อปรับอารมณ์ได้เร็วเท่าไหร่ คุณจะสามารถปรับอนาคตตัวเองได้เร็วเท่านั้นค่ะ ชีวิตมันกลายเป็นสวรรค์บนดินได้ ในวินาทีที่โค้ชเลือกที่จะมองเห็นทุกๆความสุขของทุกๆคน เป็นความสุขของฉันเว้ย อย่างที่สามวันนี้ การที่คุณจะใช้ชีวิตแล้วคุณยังฟังคนเสียงส่วนใหญ่ โค้ชบอกเลยว่ามันจะนำพาคุณไปผิดทาง วันนี้สิ่งที่คุณจะต้องฟังค่ะ นั่นก็คือเสียงหัวใจของตัวเอง ฟังให้มาก ไม่มีใครรู้จักคุณดีเท่าตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่ายังรักตัวเองไม่ได้ ยังนำพาตัวเองมาหากลุ่มคนดีๆไม่ได้ แล้วใครจะเห็นค่าคุณ สิ่งแรกที่คุณต้องมีเลยนะ คือคุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง ก็ถ้าหากว่าใครอยากจะไปเรียนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ โค้ชมีสอนเกี่ยวกับเรื่อง mindset ไว้ในคอร์สสมองสิบล้าน ยี่สิบเอ็ด mindset ที่มันเปลี่ยนโค้ชจากคนที่ติดลบกลายมาเป็นได้หนึ่งล้านแรก ทำได้ยังไง มันไม่ได้เปลี่ยนที่วิธีการ แต่มันเปลี่ยนที่วิธีคิด ใครอยากลงทักไปเลยที่ ไลน์ at at coach ใหม่ dot me อยากจะบอกทุกคนว่าเส้นทางสู่สวรรค์บนดิน ในวันนี้ตัวโค้ชเองจะมาไม่ได้เลย ถ้าไม่ปรับจิต ปรับใจ ปรับความคิดให้คู่ควรกับการเป็นคนที่มั่งคั่ง ความรวยไม่ได้มาก่อนนะ แต่ความสุขมันมาก่อน จำไว้ เงินจะไม่มีวันวิ่งเข้าหาคนที่ขาดแคลน และหัวใจมีแต่การอยากได้ อยาก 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 ฉันอยากรวย ฉันอยากรวย เงินไม่ได้วิ่งหาคนกลุ่มนั้น แต่เงินวิ่งเข้าหาคนที่ฉันชิลๆ สบายๆ ฉันมีความสุข อ้อ เงินวิ่งหาคนแบบนั้นค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย